นี่พี่จะต้องไปแล้วจริงๆเหรอพี่บอส
ใช่จ้ะพอดีพี่มีงานด่วนเข้ามาพี่ก็เลยต้องรีบไปอ่ะ
แบบนี้หนูก็คิดถึงพี่แย่เลยอะดิ หนูยังอยากอยู่กับพี่อยู่เลยอะ
โอ้งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวหนูมานั่ง
พี่บอส
มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ พอดีว่าหนูเพิ่งนึกได้ว่าหนูลืมปิดน้ำในครัวโอ้ยหนูนี่มันขี้ลืมจริงๆเลยอะ
โอเคงั้นหนูไปปิดน้ำนะเดี๋ยวพี่ทำงานก่อน
โอเคค่ะงั้นก็ขับรถดีๆนะบ๊ายบาย เดี๋ยวก็รู้ ว่างานที่พี่ทำเนี่ย มันเป็นงานอะไรกันแน่ กลับมาแล้วเหรอคะที่รัก
ใช่จ้ะ
ไหนวันนี้ทำงานเป็นไงบ้างคะ
ก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ดีนะว่าแต่ หนูมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็วันนี้หนูไม่รู้เป็นอะไรอ่ะหนูฟุ้งซ่านทั้งวันเลยแล้วก็ใจลอยด้วย แต่ว่าหนูมีข่าวดีจะบอกพี่ด้วยนะ
ข่าวดีเหรอข่าวดีอะไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์2 ขีดแล้ว
หนูท้องเหรอ อ๋อคือพี่หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพี่มากเลยนะงั้นพี่ว่าพี่ต้องรีบโทรหาแม่แล้วแหละแม่พี่คงดีใจมากแน่เลยเดี๋ยวพี่ขอตัวไปคุยโทรศัพท์กับแม่กันนะ
เฟิร์น
ว่าไงตั๊ก
นี่เธอเป็นอะไรเหรอ
อ๋อ พอดีฉันหกล้มที่ยิมมา
อ๋อเหรอ แต่เธอบอกฉันว่าเธอไปทำเล็บไม่ใช่หรือไง
เออใช่ ร้านทำเล็บอะมันอยู่ใกล้ยิมอะฉันพูดผิด
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิเฟิร์น ฉันว่าวันนี้เนี่ยฉันจะชวนเธอกับแฟนของเธอมากินข้าวที่บ้านฉันหน่อยอะ
ขอโทษนะตั๊กวันนี้คงจะไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันติดธุระอะ
แต่ว่าฉันท้องแล้วนะ นี่ฉันพูดจริงนะเนี่ย งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยไปซื้อของมาเตรียมทำกับข้าวไว้เธอกับแฟนเธอมากินตอนเย็นไว้เจอกันนะจุ๊บจุ๊บ
ท้องได้ไงวะ
สวัสดีครับ
อ้าวคุณไฟเฟิร์นเข้ามาก่อนสิคะ ที่รักดูสิวันนี้บ้านเรามีแขกมาด้วยนะ
อ๋อ พี่เห็นละ นี่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยใช่ไหมครับ
เราขอแสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่ของบ้านนายด้วยนะนี่เรามีของมาฝากด้วย
โอ้
ขอบคุณครับ
แล้วผมก็คิดว่าอันเนี้ยจำเป็นสำหรับคุณด้วย
โหที่รักดูสิมีกล้องวงจรปิดสำหรับเด็กด้วยหนูว่ามันจำเป็นสำหรับเราเลยแหละ
ดีมากเลย นี่ผมรู้สึกยินดีมากเลยนะที่มีเพื่อนบ้านแบบคุณเนี่ยเอ๊ะกำลังกินข้าวอยู่พอดีมากินข้าวด้วยกันสิ
ใช่เข้าไปนั่งก่อนสิ
กำลังหิวอยู่พอดีแหละ
ไปเชิญครับตามสบายเลยนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เมียของคุณยืนการให้ฉันมา
ชิบหายแล้ว ทำตัวเหมือนบ้านตัวเองเลยนะครับ มา ผมคิดแบบนั้นเหมือนกันนะจะไว้ตรงสวนนะ พูดจริงเหรอจริงดิ
มาทุกคน วันนี้เนี่ยที่ฉันเชิญทุกคนมาก็เพราะว่าฉันมีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอกทุกคนด้วย
เดี๋ยวนะนี่มันมีเรื่องอะไรสำคัญกว่าไอ้ตัวเล็กในท้องอีกเหรอ
<laughs> มีสิคะ ก็เด็กในท้องเนี่ยไม่ใช่ลูกของพี่
ฮะ แล้ว ลูกใคร
ลูกคุณไฟค่ะ
ฮะ
นี่มันเรื่องอะไรพี่ไฟ
ที่รักมันไม่ใช่เรื่องจริงนะเธอกำลังโกหกอยู่อะ
แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็คบกันมาได้จะเกือบปีหนึ่งแล้วอ่ะฉันก็เลยอยากจะบอกความจริงให้ทุกคนได้รู้เลย
นี่คุณทำแบบนี้เพื่ออะไรอะฮะ
แล้วคุณสองคนล่ะมีความลับอะไรจะบอกพวกเราบ้างไหม
<laughs> เดี๋ยวนะ คือพี่เนี่ยไม่เคยมีความลับอะไรกับหนูแม้แต่เรื่องเดียวเลยจริงๆ
ตั๊กนี่เธอพูดเรื่องอะไรอยู่หรอ
โอ้โหไม่เอาน่ะเฟิร์นนี่เธอคิดว่าฉันไม่รู้หรอว่าเธอแอบคบกับพี่บอสอยู่
<laughs> ทุกคนใจเย็นก่อนนะคือ หนูพูดอะไรมั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ย
ตั๊กนี่เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีกอ่ะ
ผมขอโทษนะทุกคนสงสัยตั๊กเขาน่าจะฮอร์โมนสวิงก็เลยเผลอพูดอะไรออกไปโดยที่ไม่ทันได้คิดอ่ะขอโทษนะ
ฉันขอไปล้างหน้าก่อนนะคะ
นี่ตั๊ก เล่นบ้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิพี่บอส นี่พี่ไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอ
ถ้าคืนหนูทำนิสัยบ้าๆแบบนี้นะพี่จะไม่ให้หนูเลี้ยงลูกเลย
พี่บอสอย่าเพิ่งไปสิหนูขอโทษหนูผิดไปแล้วอ่ะพี่
พี่จะไปเอาผ้าขนหนูให้เฟิร์น
พี่บอสหนูขอโทษ
ผมว่าที่เขาพูดเมื่อกี้ก็ถูกนะครับ คุณดูเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมากเลยอะ
คุณไฟท์ชนแก้วกันดีกว่าค่ะ
นี่คุณ ถ้าคุณยังทำแบบนี้อีกเนี่ย คุณบอสเขามีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงลูกเพียงฝ่ายเดียวเลยนะ
นี่ ฉันว่าคุณเนี่ยกำลังเข้าใจฉันผิดอยู่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ฉันเป็นคนปกติมากเลย แล้วฉันก็มีอะไรจะให้คุณดูด้วย นี่ค่ะ
นั่นกล้องวงจรปิดเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่บอส เมื่อกี้พี่ได้ยินใช่ไหม มันรู้หมดแล้วว่าเราแอบคบกันอะ
เบาๆนะ หนูเชื่อใจพี่ ปล่อยมันบ้าไปคนเดียวเลย ไม่มีใครเชื่อมันหรอก เชื่อพี่
เออ ก็จริงของพี่ แต่หนูก็ยังไม่อยากเลิกกับพี่ไฟตอนเนี้ยเพราะว่าหนูอะยังได้เงินมันมาไม่หมด
ที่รัก หนูวางใจพี่นะ หนูยังสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่ตอนนี้หนูร้องไห้มั้งเนี่ย นิ่งมากเลยนะ เดี๋ยวฟังอีกสักรอบได้ไหม ขอแบบดังๆ
นี่พี่เป็นอะไรอ่ะ
ก็นี่ไง
เวรแล้วไง
นี่หนูคบกับพี่เพราะเรื่องเงินแค่นั้นเหรอฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่ไฟ
หนูเตรียมตัวหาบ้านใหม่ได้เลย พี่ให้คนเอาของของหนูเนี่ย ทิ้งไว้หน้าบ้านละ
เออ แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ เราสองคนก็จะไม่ต้องไปกินกันลับๆล่อๆกันดีไหม
หมายถึงหนูกับพี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ไงคะ
ทุกวันนี้พี่ยังขอเงินเมียพี่อยู่เลย
แล้วไงคะ
ใครเขาจะไปอยู่กับแมงดาอย่างพี่ แม่หนูไม่ได้สอนให้กัดก้อนเกลือกิน
เฟิร์น
พี่บอส พี่ก็ไปเก็บข้าวของแล้วก็ออกจากบ้านนี้ไปได้เลยนะ
นี่ หนูคิดว่าหนูจะกำจัดพี่ได้ง่ายๆเหรอ อย่าลืมสิ หนูมีลูกกับพี่อยู่นะ
โอ๊ย โทษทีนะพี่บอส ไอ้เรื่องท้องเนี่ย หนูก็แค่เอามาหลอกพี่เฉย
คะ สรุปหนูไม่ได้ท้องเหรอ
ๆก็ใช่ไง แล้วตอนนี้เนี่ย หนูก็โสดแล้วด้วย
โถ่ย
ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมตาสว่างอะ
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่า จะตอบแทนคุณยังไงดีอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่คุณเนี่ยอยู่ดื่มเป็นเพื่อนฉันก็พอแล้ว
งั้น เรามาชนกันดีกว่า
ชนค่ะ
ค่าเช่าร้านทำในพื้นที่ตรงใจกลางเมือง คิดเป็นราคาปกติได้เลยนะคะ ไม่ต้องลดแม้แต่บาทเดียว
ไปสิได้ก็ดี
โอเค เข้าใจละ ท่านประธานครับ เด็กคนนั้นมายืนโวยวายอยู่หน้าล็อบบี้บริษัทครับ
ไม่ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
นี่คุณหยุดโวยวายแล้วก็รีบออกจากบริษัทเราเดี๋ยวนี้
คุณก็ไปตามผู้จัดการมาคุยกับฉันสิ
นี่ถ้าคุณยังไม่ฟังเนี่ยผมจะเอารปภ.มาลากตัวคุณออกไปนะ
แล้วอะไรล่ะ ร้านเก่าฉันก็คืนไปแล้วอะร้านใหม่เดี๋ยวมาขึ้นค่าเช่าแพงแบบเนี้ยฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายให้ฮะ
นาตี้ ทำอะไรของเธอเนี่ย
พี่แอร์นี่พี่ทำงานที่นี่ด้วยเหรอคะงั้นพี่ช่วยไปตามผู้จัดการมาให้หนูหน่อยได้ไหมอะคือหนูอยากคุยกับเขาจริงๆอะนะพี่นะช่วยหนูหน่อยนะ
นาตี้
อ๋อ นี่พี่ก็คงเป็นแค่พนักงานต้อนรับของบริษัท991สินะแม้แต่หน้าของท่านประธานเนี่ยพี่ก็คงไม่เคยเห็นหรอก
นี่คุณ จะพูดจาอะไรเนี่ย รบกวนระวังปากด้วยนะครับ นี่คือประธานบริษัทของเรา ชื่อคุณแอร์
เขาเนี่ยนะจะเป็นประธานของที่เนี่ยตลกอะ พี่แอร์นี่พี่เป็นประธานบริษัทของที่นี่จริงๆเหรอพี่แอร์ฉันขอโทษนะฉันผิดไปแล้วนะพี่แอร์ช่วยลดค่าเช่าให้ฉันหน่อยเถอะนะ
ทำเลดีขนาดเนี้ยแถมอยู่ใจกลางเมืองด้วยแต่เธอไม่มีปัญญาเช่า ไม่เป็นไรหรอกเพราะต่อให้เธอไม่เช่าที่นี่มันก็ยังมีคนอีกเยอะเลยที่รอต่อแถวจะเช่าที่นี่อยู่ และฉันได้ยินมาว่าในโลกโซเชียลเนี่ยเขามีคน complain ร้านเธออีกเยอะเลยไม่ใช่หรอ ป่านนี้ไม่มีลูกค้าเหลือแล้วมั้ง เอาเป็นว่าฉันมีข้อเสนอให้เธอ2ข้อแล้วกัน ข้อแรก จ่ายค่าเช่าแล้วย้ายร้านเข้ามา ส่วนข้อที่2หุบปากเลิกโวยวายแล้วออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้มาทางไหนก็ไปทางนั้น
นี่ พี่อย่ามาคิดนะว่าฉันจะล้มเพราะว่าฉันแค่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าอ่ะ ฉันจะบอกอะไรให้ฟัง ฉันยังมีผู้มีพระคุณที่คอยช่วยเหลือฉันอยู่ ทำไมไม่รับเนี่ย รับสักทีสิ นี่ หรือว่าพี่รู้จักผู้มีพระคุณฉันแล้วเอาเรื่องไม่ดีของฉันไปเล่าให้เขาฟังใช่ไหมฮะ
โห นี่แค่เขาไม่รับโทรศัพท์ถึงขั้นกังวลขนาดนี้เลยเหรอ
นี่มันหมายความว่ายังไงอะ
ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนเธอมาตลอดเลยนะตั้งแต่สมัยที่เธอเรียนจนถึงตอนเนี้ย ฉันหวังที่จะให้เธอมีความก้าวหน้า และมีจุดยืนได้ลืมตาอ้าปากอย่างคนอื่นเขาได้ แต่หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เธอเปลี่ยนไปเยอะเลย เธอไม่เหมือนคนเดิมที่ฉันเคยรู้จักแม้แต่น้อย แต่เอาเป็นว่าต่อไปเนี้ย ฉันจะเลิกช่วยเหลือเธอทุกอย่าง แล้วหวังว่าเธอจะเคารพการตัดสินใจของฉัน
พี่แอร์พี่แอร์หนูผิดไปแล้วอะพี่แอร์พี่แอร์ พี่แอร์ช่วยหนูหน่อยนะคะสนับสนุนหนูหน่อยนะคะพี่แอร์